มาดิ โอ้ยมาอีกแล้วมา โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ มาต้องเปิดแล้วสำหรับตำนานครับเพราะว่า เห็น1เม้นบอกว่า เปิด1รอบนะครับ 25,000 GP อ่ะ ได้ตำนานพร้อมกันเลย3คน แบบนี้ต้องลองครับวันนี้งบ 10,000 เอ้ยไม่ใช่งบ1ล้าน GP ครับเรียกว่าเป็นงบที่1/4แล้วกันนะตีไปกลมๆนะครับที่จริงไม่ถึงหรอกนะครับไม่ถึง1/4เพราะว่าไม่ถึง4ล้าน GP นะครับแค่375ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 3,750,000 มาครับวันนี้ครับลุ้นตำนานครับซึ่ง ต้องครบนะต้องครบ full team นะวันนี้นะครับผม คือแต่ละคนนี่น่าเปิดนะ ดูฮะไม่ธรรมดานะ โดยเฉพาะคนนี้ครับเจอราร์ดครับ น่าลุ้นมากๆแล้วก็คาฟูนะที่ว่าโดนๆนะครับผม แล้วก็นี่ลืมไปนะปีเตอร์เช็คนะครับผมเก่งนะเก่งมากตอเรสอย่างนี้นะครับผมมี แคมเบลด้วยอันนี้น่าจะครบทุกตำแหน่งใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะแบบ full เลยใช่ไหม11ตำแหน่งนะครับพร้อมสำรอง แต่วันนี้นะที่ผมอยากได้นะครับอยากได้จริงๆ วันนี้ฮะ แบรี่ครับไม่เคยจับมาเลยนะตั้งแต่เล่นเกมเฟสมานะครับแบรี่ไม่เคยจับเลย นะครับวันนี้น่าจะมีโอกาสได้จับใช่ไหมแล้วก็อีกคนนึง นะครับ stat น้อยไปหน่อยนะ นี่ฮะประตูครับกิเว่นนะครับของแมนซีทั้งคู่ใช่ไหม ที่มาในรูปแบบ Iconic Moment ด้วยนะผมก็กลัวว่า สัปดาห์นี้ นะครับจะเป็นแบรี่กับกิเว่นมา สำหรับแพ็ค Iconic Moment นะเพราะว่าวันนั้นน่ะ ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนที่ไม่นานมาเนี้ยที่มีแพ็คของแพ็ค Legend นี่แหละที่เป็นร็อบสันน่ะ มาให้เปิดกับ เออร์วินน่ะที่เป็นตัวใหม่2คนนี้เลย หลังจากนั้นครับ Iconic Moment Man U มาแล้วมีทั้งเออร์วิน นะครับผมแล้วก็ร็อบสัน คือนี่ผมแค่คาดการณ์นะผมมีลางสังหรณ์ว่า จะเป็นแบบนี้ว่ะเพราะว่าแพ็คแมนซีก็ไม่ได้ออกนานแล้วนะ ผมว่านะสมมุติว่าผมว่านะโอเค เฮ้ยไม่ใช่เกือบแล้วมา คือต้องออกบ้างอะตำนานทองอะเอาจริงๆใช่ปะ คือต้องออกบ้างนะครับผมเปิดมาก็บอลเงิน3คนเลยนะครับไม่เป็นไรครับงบเยอะวันนี้งบเยอะ ขอแบบแบรี่นะแบรี่กับประตูนะครับผมจบเลย อยากเล่น มาครับบอลทอง1นะตอเรสนะเฟอร์รานตอเรสครับ ไม่เป็นไรงบเยอะ1 ล้านนะต้องได้ full team มาวันนี้บอกตรงๆนะครับยัง นี่ไป7เอ้ยซานโชมาว่ะคุณผู้ชม นี่ครบเลยนะบอลดำบอลทองบอลเงินนะ ไปต่อ ต้องมีต้องออกยังไงก็ต้องออกนะครับผมถ้า1 ล้านไม่ออกเลยเนี่ยมันเกินไป มา ยังไม่แสงสีทองฮะ โอเค เฮ้ย100,000แล้วเนี่ยทำไปเล่นนะ100,000ยังไม่ออกเนี่ยบางไอดีนี่ออกกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแตกยับยับเลยนะเนี่ย ยังไม่ทองฮะเฮ้ยเกิน ไอดีอื่นนี่เขาออกกันไป 2-3 คนแล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นยัง5 ครั้งแล้ว5 ครั้งแล้วนะ เฮ้ย เงียบเหงาเกิน ไป เฮ้ยอย่างเงียบเหงาเกินนั่นไงครับมาแล้วครับผมมาละ ตัวที่1อะ จะได้ใครครับขอแบรี่ได้ไหมบอลทองอะ เฮ้ยบอลดำโอ้โหจบแล้ว เท้าขวา ใครเน็ตเวดตอตติฟรานเชสโกตอสตินะครับผมจากโรม่าคนนี้มีแล้วนะ เสียดายโอเคครับ ได้มา1ไปต่อตามหา legend บอลทองฮะ แก เรตแบรี่ โอเคได้มา1คนนะตอนนี้คลิปนี้ขอสัก6คนพอ6 ถึง 7คนน่าจะคุ้มอยู่ โอ้โหมาสวยงาม สวยงาม ให้ได้แบบนี้สิครับผม ขอมีเบิ้ลได้ไหม โอ้โหยังบอลดำเท้าขวา แล้ว ผมสั้นๆเนาะ เออร์วินนะครับผมแบ็กซ้ายที่เล่นเท้าขวานะคนนี้ เฮ้ยโอ้โห ของจริง ของจริง โอ้โหตำนานออกคู่ ของจริงของจริงเจอหลาดด้วยโอ้โหคือแบบ ก็มือทองพอสมควรนะครับตอนนี้ โอ้โห นี่ถ้ามีอีกคนนึงนะ เป็นตำนานบอลทองแทนปาคัวคาเซนะคือแบบดีเลย มา <laughs> 3 คนแล้วครับ คือแบบ เจอหลาดอะ ไม่แตกไม่แตก เฮ้ยดอนนารุมม่านะครับผมแต่คลิปเนี้ยคือต้องเอาแบรี่นะครับอยากได้แบบ ตำนานบอลทองอ่ะ ไม่มานะ คือไม่ต้องการตำนานบอลดำนะครับอยากได้แบรี่อะครับ ขอหน่อยไม่มา ขอหน่อยได้ไหมครับไม่ต้องลีลาเยอะนะครับพูดไปเปิดไปนี่แหละ นะฮะ ถ้ามันจะมามันก็มาแต่ยังไม่มา ไปต่อไปต่อฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่หลงเข้ามาดู ยังไม่มีฮะใครที่หลงเข้ามาดูครับโอ้คนนี้ผมโคตรชอบเลยคีแลนเชนี่นะครับ มาฮะ เหลือ 700,000 โดยประมาณลุย ขอ เฮ้ยโอ้โหบอลดำ2คน เฮ้ยแต่บอลทองก็โหดนะโกมองนะครับเดลิกคูตินโญ่นี่ หายไปเลยนะภาคนี้นะครับ มายังฮะยังไม่ทองครับ โอ้เดียโก้โชต้ามาว่ะ ไป แล้ว 640,000ได้อยู่ มา ขอแบบมัน ยังไม่มาคุณผู้ชมนี่ห่างไปโอ้ยซิลวา ดาบิดซิลวานะครับได้อยู่นะ มาครับต่อเนื่องฮะต่อเนื่อง ขอเกเรตแบรี่ได้ไหม อยากเล่น ได้แค่สะดุ้งฮะ ยังไม่มาว่ะ นี่ครึ่งทางแล้วใช่ไหม งบ1 ล้านนะครับครึ่งทางได้มา3คน ถือว่ายอดแย่อยู่ คนอื่นนี่เขาได้กัน10คนบ้าง11 12คนแล้วเนี่ย500,000เนี่ย มา ไม่ออกครับยังไม่ออก ยังไม่ออก มา ขอหน่อยเถอะตำนานทองอ่ะ ไม่มี ไปต่อเฮ้ยสลาตันว่ะคุณผู้ชม ยานิคลาสโก้ก็มา ขอแบรี่นะครับขอแบรี่แกเรตแบรี่ ยังไม่ทองยังไม่ทองอาเชอบี้นะครับผมมา ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยครับลุย ยังไงยังไม่ทอง <laughs> ยังไม่ทองอนาโตวิกนะครับผม คือบางทีก็เกินไปเนาะคุณผู้ชมนะจัดไป มา ขอโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวที่4ครับ legend คนที่4ขอเป็นบอลทอง ขอบอลทองแม่บอลดำ โอ้โหบอลดำเท้าซ้าย ใครครับ เท้าซ้าย ใครเอ่ยโอ้โหไบอันครับรับสั้นเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ แต่ว่าตำนานคนเดียวนะ ไม่เป็นไรมาครับผมได้แล้ว4คน4คนละ จัดมา ขอแบบ ไม่ได้ฮะ ลุยลุยลุยต่อลุยต่อ ขอแบบ legend บอลทองอ่ะ ไม่ได้อีกแล้ว บอลดำก็ออกอยู่นั่นแหละนะครับผม มา ขอบอลทอง legend แกเรตแบรี่อย่างเงี้ย เหลือ 360,000แล้วคุณผู้ชม เฮ้ยผมจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ legend บอลทองจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยทำไมมันหายากงี้นะเคิร์กซูม่ามาด้วยนะครับ เฮ้ยผมขอเกเรตแบรี่ได้ไหมเนี่ยตวงเนี่ย มา โอ้โหสวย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  คนที่5ครับ คนที่5ขอบอลทองนะขอบอลทองนะครับ โอ้โหบอลดามอีกแล้ว เฮ้ย ใครเนี่ยเท้าขวาเมื่อกี้ โอเว่นไมเคิลโอเว่นโอ้โหไมเคิลโอเว่น โอ้ยได้อยู่มา แต่ผมอยากได้บอลทอง มา เกเรตแบรี่โอ้โห เอ้ยผมอยากได้บอลทองจริงนะเนี่ยเกเรตแบรี่นะครับกับกีเว่นนะครับ มีไหม มีไหม มีไหมวาเลอานะครับ เฮ้ยแต่ว่าโอเว่นนั้นก็อังกฤษนะเจอราดอังกฤษ มีใครอีกอะล็อบซ่านอีกใช่ปะอังกฤษ3คนอยู่นะ มา โอ้โหสวยสวยสวยคนที่6คนที่6ใช่ไหมคนที่6นะ มาขอบอลทองนะขอบอลทองนะ โอ้บอลดำอีกแล้ว ใครผมยาวๆหน่อย อ๋อมาลดินี่นะครับผมบาลดินี่อิตาลีอีก1คนเอ้ยแรมซี่เจ้าฟิลิกก็มา โอ้ผมขอบอลดำเนี่ยเอ้ยผมขอบอลทองได้ไหม มา ไม่แต่แตกเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชมนะ6คนนะครับตอนนี้ เฮ้ยนอยเฮาส์ใช่ไหมคนนี้ที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลอ่ะเอ้ยไม่ใช่คนนี้นะคนนี้นะครับผม มา โอ้เหลือ2 ล้านเอ้ย200,000มา ขอบอล ไม่มี ยังไม่มีวี่แววฮะ รอก่อนรอให้เป็นแสงสีทองก่อน มาครับ ยังไม่ทอง โอ้โหบอลดำ2คนเจสนี่กับคิมิเนส ยูเว่กับแอตมาดริดนะเมื่อกี้ มา ขอหน่อยโอ้โหยังไม่มาครับแกเรตแบรี่ครับ เหลือ 1-4 มา ขอได้ไหม ขอได้ไหมตัวที่7ตัวที่7ขอบอลทองขอบอลทองนะครับไม่เอาบอลดำ โอ้โหบอลดำอีกเละ ทำไมมันออกยากจังอะคาฟูเหรอ โอ้โหคาฟู โอ้ตัวดีครับตัวดี ตัวดีเลยนะเนี่ย โอ้สวยมากสวยมากแต่ที่ออกมาก็ตัวดีๆทั้งนั้นนะใช่ไหม ตัวที่ออกมานั้นดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มา เคยได้อยู่นะ ไม่ใช่บอลทองฮะ มา เหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย สามครั้ง มา ขอหน่อย ขอไม่ได้ เอ้ยโอ้ยตุ้ยไม่ได้นี่ไงอะได้สิครับผมตอเลส ตัวที่อะไร ตัวที่อะไร ไม่ได้นับเมื่อกี้เท่าไหร่7หรือ8ไม่รู้ตัวที่นี้ไม่รู้ว่าตัวนี้8หรือ9นะโอ้โหตอเลสออกด้วยอะครับผมเตียโก้ เอาคนนี้ขายไปก่อน ขายไปก่อน จะได้แบบเปิดอีกใช่ไหมเดี๋ยวขายเตียโก้เลย มา โอเค พอดี พอดีเลยนะครับ มา เฮ้ยตอเลสออกเฉย เฮ้ยตัวดีๆทั้งนั้น มาดิ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ได้อย่างนี้สิครับผม เฮ้ยโอ้โหประตูบอลดำปีเตอร์เช็คอุ้ยแต่ตัวดีจัดเลยคุณผู้ชม เฮ้ยตัวดีๆออกเยอะจัดอะ แต่บอลทองนะไม่มีเลยอะ คือผมอยากได้บอลทองอะประเด็นอะ โอ้ปีเตอร์เช็คแล้วโรเบอร์สันมาด้วยลิเจมซ้ายขวาเลยฮะ ลิเวอร์คนหนึ่งครับเชลซีคนหนึ่งครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ตำนานบอลทองยังไม่ออกนะ มา ขอหน่อยก็ เกือบจะได้ลุ้นนะ ไม่มีฮะไม่มีฮะ ครั้งสุดท้ายนะ ขอได้ไหมกระเด็ดแบรี่มา โอ้โห อะไรจะขนาดนี้งบ1 ล้านนะครับผมขอบอลทอง ขอบอลทอง บอลทองบอลทองบอลทองเท้าขวาบอลทองเท้าขวาใคร ใคร ตัวสูงสูงเหรอคนสูงสูงเหรอวันนี้คนนี้ผมไม่รู้จักชื่ออะไรไม่รู้อะที่เป็นจอมโขกอะ โอ้โหบอลทองทั้งที บอลทองทั้งทีฮะ โคเลอร์เหรอโคเลอร์เหรอใช่ปะจานฟังโก้โคเลอร์ปะถ้าผมจำไม่ผิดหรือยังไงผมก็ไม่รู้จักนะคนนี้นะ ผมก็มั่วไปนะไอชื่อตัวเจนำหน้าเนี่ยจานฟองโก้อะไรเนี่ย นะครับผมเฮ้ยปิดฉากที่บอลทองก็จริงนะแต่ไม่มีเกรดแบรี่อ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยคลิปนี้เดี๋ยวผมมีแก้มือเดี๋ยวผมมีแก้มือนะคลิปนี้ขอสัก300ไลค์นะครับเดี๋ยวมีแก้มือ ผมต้องได้เกรดแบรี่นะครับผมต้องได้เกรดแบรี่กับเชคิแวนนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ถือว่าออกตัวดีๆโคตรเยอะนะ เยอะมากๆนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ